สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันในวันที่ 7 สัปดาห์ที่ 5 วันนี้นะคะเราก็จะมาฝึกอ่านคำกันเหมือนเดิมเดี๋ยว รอบแรกนะคะ ให้เด็กๆฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังอ่ะ ไข่เหา เฝ้าไฟหา เข้าถ้ำผา ใส่ผ้าสี เฉไฉ ฉ่ำใส ฉี่ สี่ขาเขา เห่าห้า หู อ่ะทีนี้เด็กๆลองอ่านตามคุณครูดูนะคะอ่ะ ไข่เหา เฝ้าไฟหา เข้าถ้ำผา ผ้า ใส่ผ้าสี เฉไฉ ฉ่ำใสฉี่ สี่ขาเขา เห่าห้าหู อ่ะแล้วตรงนี้นะคะให้เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะอ่ะ โค มี เขา ไว้ ขู่ โคมีเขาไว้ขู่ งู มี คอ ไว้ ชู งูมีคอไว้ ชู ม้า มี ตา ไว้ ดู ม้ามีตาไว้ดู โค มี ขา สี่ ขา โค มี ขา สี่ขา งู มี ตา สอง ตา งู มี ตา สอง ตา ม้า มี หู สอง หู ม้า มี หู สอง หู โค ชู เขา สู้ สู้ โค ชู เขา สู้ สู้ งู ชู คอ ฟู่ ฟู่ ม้า เตะ ขา ฮี่ ฮี่ ม้า เตะ ขา ฮี่ ฮี่ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ฝึกอ่านกันไปแล้ว เด็กๆ สามารถดูคลิปนะคะ เพื่อทบทวนได้ หรือว่าย้อนดูคลิปเดิมนะคะ เพื่อทบทวนได้ค่ะ จะได้ฝึกอ่านเก่งๆ ฝึกอ่านคล่องๆ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ